ระหว่างที่น้ำท่วม ชายคนหนึ่งบังเอิญพบลูกแมวจรจัดตัวเล็กๆ ซึ่งมีลวดลายขนคล้ายกับสวมหน้ากากซูเปอร์ฮีโร่ ด้วยความสงสัย เขาจึงลองพยายามถอดหน้ากากออก แต่กลับต้องตกใจเมื่อรู้ว่ามันไม่ใช่อุปกรณ์ประดับใดๆ หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของขนตามธรรมชาติของลูกแมวจริงๆ วันต่อมาลูกแมวตัวนั้นก็ปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้กำลังต่อสู้กับเจ้าแมวสีส้มร่างใหญ่ ซูเปอร์ฮีโร่ตัวน้อยโกรธจัด เพราะแมวสีส้มกำลังขโมยปลาของชาวบ้านอยู่ ชายคนนั้นรู้สึกทึ่งและประทับใจกับความกล้าหาญของลูกแมวในหน้ากาก จึงตัดสินใจช่วยจัดการเจ้าแมวสีส้มด้วย แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ตามมา ความรักระหว่างลูกแมวในหน้ากากกับแมวตัวเมียของชายคนนั้นค่อยๆเบ่งบาน และไม่นานพวกมันก็ให้กำเนิดลูกแมวหลายตัว สิ่งที่ทำให้ชายคนนั้นประหลาดใจที่สุดก็คือ หนึ่งในลูกแมวมีลวดลายหน้ากากบนใบหน้าเหมือนพ่อของมันทุกประการ พ่อแมวซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อเต็มตัว ยืนมองลูกๆ อย่างภาคภูมิใจ โดยเฉพาะลูกที่ถอดแบบหน้าตามาเหมือนตัวเองราวกับกระจกเงา